ความสุขของการอยู่คนเดียวมักเกิดจากความสงบและอิสระที่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ การอยู่คนเดียวช่วยให้เรามีเวลาทบทวนความคิด จัดการอารมณ์ และสำรวจตัวตนของเราได้อย่างลึกซึ้ง นี่คือบางส่วนของความสุขจากการอยู่คนเดียว การสร้างความสัมพันธ์กับตัวเองเมื่ออยู่คนเดียว เราจะมีเวลาทบทวนสิ่งที่เราต้องการ เข้าใจตัวเองและความต้องการของเราได้มากขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสให้เราเติบโตทางจิตใจและพัฒนาตนเอง มีอิสระในการตัดสินใจ สามารถทำสิ่งที่ชอบ โดยไม่ต้องพึ่งพาความคิดเห็น หรือการตัดสินใจของคนอื่น มีอิสระที่จะตามใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาในการทำงานอดิเรก อ่านหนังสือ หรือพักผ่อนตามต้องการ ความสงบและการพักผ่อน การอยู่คนเดียวมักนำมาซึ่งความสงบ ที่สามารถช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพักผ่อนทางร่างกายและจิตใจ การสร้างสรรค์ บางคนพบว่าการอยู่คนเดียวช่วยให้ความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้มากขึ้น เนื่องจากไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอก ทำให้มีสมาธิในการคิดหรือทำงานสร้างสรรค์ต่างๆ การรับรู้และการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ การอยู่คนเดียวช่วยให้เรามองเห็นและชื่นชมความงามในสิ่งเล็กๆรอบตัวมากขึ้น เช่น การได้ดื่มชาสบายๆ หรือการได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก การอยู่คนเดียวไม่จำเป็นต้องหมายถึงความเหงา แต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเชื่อมโยงกับตัวเองในวิถีทางที่มีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น